สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับสบายดียามมื้อแลงตอนนี้น้องมะลิวันแก้วดวงศรีกำลังนึ่งข้าว
ข้าวจ้า
นึ่งข้าว
แม่น
พอดีจานร้อยได้ปลาเข็งมาว่าสิปิ้งปลาเข็งเพิ่นกำลังนึ่งข้าวอยู่จักหน่อยเนาะ
จังน้อยจังน้อยที่ปิ้งให้แม่น
อืมปลาเข็งก็
เดี๋ยวต้มอันนี้แล้วนี่
ปลาเข็งก็ได้มาสองโล นี่พี่น้องสิปิ้งปลาเข็งครับมื้อแลงนะครับกับตำบักหุ่งตำบักทั่วไปสละปลาเข็งก็สิท่าเกลือก็สิปิ้ง นี่ ได้ปลาเข็งมาไปตลาดมาสองโลโลละสามสิบพัน โลละสามหมื่นกีบพี่น้องเอ๋ย กับประมาณร้อยกว่าบาทครับสองโลปลาเข็ง ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับได้ปลาเข็งมาแล้วต่อไปก็จะปิ้งปลาเข็ง นะครับกับข้าวแลงก้อนสิไล่สดพี่น้องครับมื้อแลง ไล่สดทางเพจหลอย ชาแนลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังแรงใจกันแน่เด้อพี่น้อง
ฝากบอกกะลิ้นแน่ทั้งเพจเด้อเพิ่นถามว่าสิไลฟ์สดทางใดมื้อแลง
อ๋อทางเพจเนาะเจ
อ่าเพิ่นถามเพิ่นถาม
เจดารินนะครับนี่ครับ โอ้ยแนวกินกับลาบปลาเลยนี่บักลิ้นไหมพี่น้องบักลิ้นฟ้าหรือว่าบักลิ้นไหมอันเดียวกันพี่น้องนี่ อ่อนๆเลย มีปลาปลาเพียตัวนึงได้มาให้แม่ครัวเพิ่นกำลังฟักอยู่นี่ ได้ปลาเพียน้อยมาตัวนึงเบิดซับนี่บ่ซีนมันอืม
ตัวนี้นะ
ลาบเหนียวให้พ่อใหญ่
โดย
อ่าเด็กน้อยเฮาก็กินปิ้งปิ้งปลาเข็งเอานี่เด้หนังท้องมัน บ่ทันได้เบิ่งตัวมันซ้ำเนาะคั่วก่อนเอาบ่เป็นหยังพี่น้อง ลาบปลาเพีย
มาสาเกินก็เลยบ่เห็น
ตัวน้อย ข่อยมาซาโพดบ่
แมนจะมาสาเกินก็เลยบ่เห็น
เออเอา ขอโทษที่ข่อยมาซา อืม
จะมาสาเกินไปนะจะสิมาไวกว่านี้
บ่ใส่ละพ่อบ้านข่อยไปใส่ล่ะปกติพ่อบ้านข่อยต้องอยู่นำกันนี่นี่คือห่างเมียได้ว่าพ่อบ้านข่อยนี่ว่าคือแน่นอนได้ว่า เออเลือกตัวใหญ่มาปิ้งล่ะนั่นน่ะปิ้งให้พ่อใหญ่นั่นน่ะเออ
เออนั่นแหละ
เอาปิ้งตัวใหญ่
พอบานไปเพื่อนกูว่า
ตัวน้อยเขาก็ทอดเอา
แม่น
เนาะ
แม่น
เออนั่นน่ะ
เออพวกกระทูนจะได้รับกับมา
นี่ปลาสลิดนี่ปิ้งพ่อใหญ่เรามักได้นี่ปลาสลิด ปิ้งให้พ่อใหญ่แซง ตัวใหญ่เขามาปิ้งตัวน้อยเขาก็ทอดเอา อ่ะนี่แหละครับพี่น้องเมื่อคืนนี่พักกันไล่สดพี่น้องป้องปลายเฮานะครับให้ค่ากับข้าวกับน้ำมากก็เลยซื้อปลา นะครับมาสู่ทีมงานกิน นะครับกินข้าวแลงนำกันแล้วก็ซื้อบักฮุงบักหอยมาตำกันนะครับ ตำบักฮุงบักหอย แล้วก็ลาบปลาเพียน้ำตัวนึงได้ปลาเพียมาพร้อมนะครับปิ้งปลาเข็งตำบักทั่วตำบักฮุงไปสลับพี่น้อง นะครับกับข้าวแลงทีมงานอีกจะน้อยเฮาก็สิไล่สดพี่น้องครับคำจักน้อยไล่สดทั้งเพจร้อย ชาแนลคือเก่า ตอนนี้ให้แม่ครัวพ่อครัวเอาเห็ดกับข้าวกับน้ำก่อนพี่น้อง อ่า นี่ละ ร่วมกลุ่มกันอยู่นี่ละพี่น้อง เมื่อนี้เพิ่นพากันตัดต้นยูคาลงแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนเด้อ อืม ต้นยูคาลงแล้วทางพุ่น โอ้โฟร์แมนบ่นี่ โอ้
แม่นแม่นแม่น
ป้าตัว ป้าดังดีแต่ว่าโฟร์แมน อ้าวพ่อบ้านข่อยมาแล้วเมียจะถามหาอยู่นั่นสบายดี
สวัสดีอาจารย์สวัสดี
เอ อมาแล้วมาแล้วเว้าเป็นแล้วเด้มื้อนี้เริ่มเว้าเป็นแล้ว <laughs> ตีไว้แล้วบ่ จาลานแล้วตีไว้แล้วเว้าเป็นแล้วเมียเจ้าจมหาอยู่ได้ว่างั้นเฮ็ดกับข้าวไปไสว่าซั่นแล้วว่าเออ
ว้าย
ไปไปไสมา
ฮะ
เมียจมหาอยู่ได้ว่างั้น
ไปถามเจ้าก่อน
เออเออเอาถามมึง เออเดี๋ยวให้กันถาม เออ
น้องเมียกับเมียไปเฮ็ดแซ่บกว่ากัน
เออน้องเมียเอาน้องเมียเอาเอาเอา
ก็น้องเมียเลยแสบเนาะ
แม่นบ่หาเว้าแต่น้องงัวบ่ได้มันแซ่บแล้วน่ะ เว้ยเว้าไปตัวไป <laughs> ไปไปเฮ็ดกับเขาเขาเขาสิให้ข้อเออนี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศเป็นกันเองนะครับอยู่กับทีมงานเฮานะพี่น้องเนาะนะครับนี่ต้นยูคาเอาลงแล้ว นะครับเอารถเคียนเขาไปเก็บแล้วทีมงานเฮาเอาต้นยูคาลงเพราะว่ามันบังโง่เห่งไม่ใหญ่แล้วว่าแป้นเตือนระบาดในสำนักงานเฮา ไม่ในกระเสียว่าเสียเลื่อยเฮ็ดแป้นเฮ็ดอันหลังคามองจอดรถ นะครับเพราะว่าเฮาสิได้เฮ็ดโดมก็เลยว่าไม้นี่สามารถเฮาพาได้ พาเป็นเส้นน้อยล้านเนาะ ได้เด้นี่ เอาไปเฮ็ดพูนครับพี่น้องมองจอดรถอ่าสิบสองล้อเพราะว่าต่อไปเฮาก็สิได้มั่งตัวนั้นเฮ็ดโดมนะครับไม้ตัวนี้ก็เลยสิได้ใช้งานอยู่นะครับตัดให้มันยาวไว้พุ่นละ โอเคอยู่ได้หลายได้หลายตัวเติบอยู่พาออกนี่ ไม้หน้าสาม อืม อ่ะไปไปเบิ่งทั้งครัวต่อพี่น้องครับ ก่อนสิไล่สดมาเลี้ยงนะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่กันแบบครอบครัวพี่น้องนะครับสำนักงานเฮา นะครับเนาะ ลาบปลาสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่กิน ตำบักฮุงตำบักแตงเฮานะครับรวมไปถึง ปิ้งปลาเข็ง ปิ้งปลาเข็งปิ้งปลาเข็ง ใส่เกลือหลายๆมันจังบ่ไหม้ ต้องเอาเกลือโอบมันเอา
ปลาลงนี่เอามาให้กินแหน่
นี่
บ่ได้ก็ลงคือแค่เอา
ตัวนี้สิทอดว่าสันน้องมันนี่วันว่าสิทอดว่าสันว่าเอาจัดไป โอ้ปลาตองฟักแล้วเด้อโอ้อันปลาเพียฟักแล้วหลายๆเติบเนาะ โอ้ยคันแม่น ลาบอันซีแล้วๆในจังหน่อยนี่เขาทายเด้อหั่นลาบปลาเพียนั่นเอาจวดจาดจวดจาด ตัวสีเปียงนั่นเด้อพดคัดออกแล้วเด้อพุ่นเด้อตัวใหญ่ๆนั่นเด้อเออเอาเกลือใส่หลายๆมันจังบ่ไหม้ นั่นแม่ครัวเฮาจัดการแล้วมื้อนี้ จวดจาดฟาดบึ้มผัวจะมาหาอะไรได้บ่หั่นเนาะ เออใครจะดอกมาหากันเฮ็ดน้ำกินแซ่บอยู่ดอกบาดเนี่ย <laughs> เอาเกลือโอบหลายๆมันจังบ่ไหม้ บัดยามเฮาปิ้งมันจังบ่ไหม้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเฮ็ดอันน้ำปลาแดกไว้ใส่ลาบเนาะ
แม่น
บาดนี้ก็จะเอาปลามาปิ้งบาดนี้ อ้าวโปงหม้อลงบาดนี้เอาไว้นี่ละ หม้อเพิ่นสิเฮ็ดลาบเอาเล็กย่างขึ้นมานี่โอ้ยปิ้ง โอ้ซอยกันดีไปสองผัวเมียนี่แน่นอนขนาดไรพ่อบ้านและแม่บ้านนี่ นี่นะแม่สมมักสมแพงกัน แม่นบ่ พ่อบ้านว่า สัตว์ยอดเลยเนาะ นั่นนั่นนั่นกากากากเอาปลาใหม่ก็ปิ้งไหม เออไม่ อ่าน้องมาในบ้านปิ้ง เอา เอาขึ้นเตาบ่โอ้ไฟคือลุกแต่ เออโอ้ควนควนควน นี่พ่อบ้านว่าจัดการแล้วปิ้งปลาเข็งกับปิ้งปลาสลิดปลาสลิดใหญ่กับปิ้งปลาเข็ง นี่เอาเบิ่งเอาเด้อหัวหน้าว่าบัดนี้เจ้า โอ้ตาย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  เอาปิ้งปลาเข็งตัวนั้นเพิ่นสิทอดเอา สิไปเบิ่งทีมงานอาจารย์ดนตรีเฮาก่อนตั้งเครื่องตั้งของสิไล่สดมื้อแลง ปิ้งปลาสลิดและปิ้งปลาเข็ง ยามมื้อแลง กับตำบักถั่ว สุดยอดหลาย นี่ไป เอา ไปผุนก้อนบัดนี้ไปเบิ่งทั้งโดมผุนก้อนทีมงานเฮาตั้งเครื่องตั้งของแล้วล่ะบ่ อ่ะไปทั้งพี่บาดนี่ เปิดฟืนเปิดไฟละบ่ทีมงานคอยทั้งพี่ โอ้ ไม่ยุค่าไม่ยุค่า แฟนเบิดละพี่น้องเอ้ยบาดนี้เอาต้นไม้ลง จังซี่กะโอเคอยู่ดอก เอาลงสองต้นเลยอยู่นี่อยู่หน้าบ้าน ได้เฮ็ดเขียงเฮ็ดหยังกันสนั่นเลยบาดนี้เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตังได้ นะครับ ไม่ยังอีกบาดนี่สิพากันไปไสนี่ซาเล้งนี่
เมืองหนังเมืองหนัง
มึง ใส่ละทีมงานข่อยเปิดเครื่องละบ่ทั้งปุ่นเปิดไฟละบ่
สวัสดีกลับบ้านมันค่ำแล้ว
ข้ามละบ่ โอ้ขี้ตมคือจืนแต่มองนี่ จานเล็กจานตุ้ยไปใส่ละเนาะคือว่าเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนสุดเดียวหนึง มืออื่นไปตาได้ทายบ่เฮาเอ็มวีนี่ฝนสิ บ่ห้ามเมาบ่ คือมืดแท้คือบ่เปิดไฟได้ลูกพี่ เห็นบ่มองเปิดไฟ ยุ่งที่สิแหนเจ้าอยู่มืดหลายอ่ะ
ยุ่งโหดร้ายเลย
โหหลายอีหลีแล้ว เตรียมเครื่องไว้ไล่สดพี่น้องกินข้าวแลงแล้วเฮาก็สิมาไล่สดสู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องฟังนะครับพบปะแฟนคลับ เอฟ ซี ทางด้าน เสียงเพลงบรรเลงนะครับ มื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะนะครับไล่สดอยู่นี่ละ คือเก่าคือเดิมนี่ละพี่น้องทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับ
จันจันกรอบมากอยู่
จานกรอบนี่จาลานนาลาเพิ่นโทรหาแล้ว นักร้องกรอบเฮ้ยมันยังคือเอาอันนั้นลง นั่นนั่นนั่น คือเอากระเดาลง ความเขาสิบ่รับบ่
จะลอย
ว่าจังได
หอมตรงนี้ไหน
หอมบ่มี
หอมบัวหอม เป้
หอมบัวหอมเปหอมหอมเปหอมบัวบ่มี ไปตลาดแล้วยังบ่ตลาดยามนี่
คอมจะบ่ คอมก่อนเนี่ย อยู่ไหน มีหมอสำรองซื้อเนี่ย
ก็ยังว่าเอาอันเบเกอร์ลงมันก็ดับแล้วสนอกคอมนี่
บอสก่อน
เสียงยังอ่อนๆอยู่นี่
เสียงลมรถ
อ่ะเตรียมการก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวกินข้าวแรงแล้วก็สิมารุยกันนะครับพบปะแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับทั้งแฟนเพจหลอย ชาแนลกับเพจอ่าวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนนะครับไล่สดสองเพจเลยมาแรงนะครับเนาะนะครับนักร้องอ่าเฮากะสองสามคนนะครับนักดนตรีสี่คนมานี่ไล่สดกันนะครับเนาะเตรียมเครื่องเตรียมของนะครับมาอยู่ที่ <coughs> จ้าล้านโทรหาอยู่ซื้อผักบ่เออเดี๋ยวเอาเงินให้ก่อนผักหอม
ยืมรถนะ
เอาไปซื้อผักหอมมัดหนึ่งห้าพัน <laughs> ผักหอมมัดละห้าพันจานมาอยู่บ่อันเบ้ากรอบนั่น
มารับปากอยู่ว่ามา
โอเคเนาะกรอบท้องมาเนาะมาแรงเนาะอ้าวโอเคโอเคเพราะว่าอาจารย์ดึงคนถามว่าหันเอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมาแรงพ่อกันทางด้านไล่สดแฟนเพจร้อยชาแนลกับเพจอ่าหนุ่มแสงเดือนนะครับเนาะมาแรงพอกันทั้งไล่สดตอนนี้ก็สิพากันกินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องบาดนี้เอาเดี๋ยวมาแรงพ่อกันพี่น้องครับไล่สดมาแรงเด้อทั้งเพจเด้อพี่น้องเด้อ